สวัสดีครับ นี่คือแฟ้ม Navigator นะครับ ซึ่งทางภาคแฝงแล้วก็ทีมงานของเขานะครับ ก็ได้ใช้ตัวแฟ้ม Navigator นะฮะในการทำงานท่านครับ นี่คือผู้ที่เชื่อนะในสิ่งที่ผมสอนนะครับนะก็คือภาคแฝนะครับ ภาคแฝอยู่ฝ่าย สิบหก นะที่สาขาแจ้ห่มนะลำปางนะครับ เรียน ยู แอล นะฮะ ยู แอล คอร์สห้าและคอร์สเจ็ดรวมกันนะครับเขาเรียกผสมเลยนะครับได้นะครับนะอะไรช่วยได้ช่วยนะฮะนี่คือตอนเรียนนะครับนะโอเคเสร็จปุ๊บแล้วทำ Thank You Party เห็นไหมครับ เรียนเสร็จปุ๊บแล้วพลังความสำเร็จมันมีเต็มหัวเลยนะฮะทำ Thank You Party ทันทีเรียนวันที่อะไรครับดูนะฮะเรียนวันที่เรียนวันที่ เก้า มีนาคม เก้า มีนาคมนะฮะทำ Thank You Party ทันทีทำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เห็นไหมฮะได้ล้านห้าได้ล้านห้าเห็นไหมครับ นี่คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในงานนะครับ ได้ล้านห้าเสร็จปุ๊บเก็บงานครับนี่ในงานนะเก็บงานเห็นไหมฮะเก็บงานเริ่มเก็บงานแล้วครับเห็นไหมเก็บงานเริ่มเก็บงานแล้วนะครับนะโอเคครับเบ็ดเสร็จท่านดูครับเก็บงานเห็นไหมฮะค่าใช้จ่ายที่จัดไปประมาณ สามสี่ หมื่นนะเบ็ดเสร็จได้รวมแล้วเฉพาะห้าพอร์ตสามวันเก็บงาน เก็บงานสามวันได้ห้าพอร์ตทั้งหมดทั้งหมดมียี่สิบสองพอร์ตนะครับไอ้ยี่สิบสามพอร์ตแค่แค่สามวันเก็บได้ห้าพอร์ตได้เบ็ดเสร็จคอมมิชชั่นกินหน่วยกินศูนย์สามแสนครับสามแสนเห็นไหมฮะสามแสนลงทุนเอากลมๆสี่หมื่นได้สามแสนแค่ห้าพอร์ตนะครับทั้งหมดยี่สิบสามพอร์ตเก็บแค่ห้าพอร์ตสามวัน ท่านว่ามีกิจกรรมอะไรที่มันเจ๋งมันว้าวกว่านี้ไหมครับ มีบอกผมด้วยนะฮะถ้าไม่มีแล้วก็ติดต่อเลขาผมได้นะสนใจติดต่อเลขาผมได้นะครับ สวัสดีครับ